ไม่ใช่10 เซน
พี่เมย์เนี่ย
10 สตางค์ อ่ะเหรียญเขาก็เรียกเป็นเศษเงิน 1 เหรียญกับ 10 เซนต์
เพราะว่าดูยายเหมียวแม่เหมียวดูให้เมื่อคืนไม่ขึ้นสักอัน แต่ไลฟ์สดได้ ไลฟ์สดไลฟ์สด พี่ลิน พี่ลินปิดเทอมแล้ว พี่ลินมาอยู่กับน้องเพชรน้องพลอยแล้ว เมื่อคืนนี้เที่ยงคืนจะกลับใช่ไหม พอพี่ลินกลับน้องหลับเลย คนนี้กินนมอยู่ คนนี้กินนม ขึ้นดีๆลูกขึ้นดีๆนั่งขึ้นดีๆ ขึ้นดีๆหนูกินมามัมก่อน เพิ่งมาถึงบ้านค่ะ หนูพา น้องเพชรน้องพลอยพาคุณพ่อกับคุณแม่ ไป สารคามมาค่ะ ไปส่งย่าทวด ไปส่งย่าทวดขึ้นสวรรค์มา
เอาเพชรที่อะไรอ่ะ พี่จะทำที่นั่น ทำไปที่นะ ไม่ใช่ด้านนั้นพี่จะทำด้านนี้ พี่จะทำบ้านนี้ พี่จะทำ ไม่ใช่ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ค่ะ
ค่ำไหมแถวมือนี่5 โมงเหรอ
พี่ยังไม่เสร็จพี่ยังไม่เสร็จ
หนู จะได้นอนอีกแล้วหนูค่ำอีกแล้ว
อีกแล้วพี่ยังไม่เสร็จ
น้องเพชรน้องพลอย
อีกแล้ว
ค่ำอีกแล้วอ่ะ น้องพลอยบอกว่าค่ำอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้ว
ค่ำอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่นะ
ค่ำอีกแล้วสวัสดีค่ะ
ยังไม่เสร็จ
น้องเพชรหายังนี่
อาจารย์มันเพื่อน
ไหนเปื้อนยังไงลูก
อิ๋วมันจะปก
โอ้โหใช่ใช่ใช่หนูต้องไปล้างมือไปล้างมือเร็ว ไปให้ใครล้างให้อ่ะลูก
ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยว
จะให้ใครนะ
ค่อย
ให้ยายล้างให้ โอเคได้ยายล้างให้นะคะ
โอ้ยอิ๋วมันเหม็นมาก
โอ้ยเหม็นมากมือไหนดูดิ หัว ไอ้ ไปให้ยายล้างให้นะ
เสร็จแล้วนี่ขวดขา
โอเคนะคะ ทวด <laughs> ทวดค่ะโอเคอยู่นี่ก่อน
เดี๋ยวไปล้างมือแล้วนะ
โอเค เดี๋ยวยายตั้งโทรศัพท์ไว้นี่นะ
บัว ไปได้บัวให้หนูหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวยายจะไปตั้งไปทำให้น้องเพชรและอยู่ตรงนี้นะ
พี่ไปดำมือให้หนูหน่อย
มายายล้างให้พี่ลินไม่ถึงพี่ลินตัวเล็ก ต้องยายล้างให้ จะได้ค่ะ
มาม่า พ่อ คนที่ทำหมู
พี่จะใส่ตุ๊กตา ให้นะ พลอย พลอย ไปที่นะ นะ นะ พี่ทำให้ดู พี่ทำให้ดู พี่ทำให้ดูนะ เดี๋ยวพี่ทำอันนั้นให้ดู ว่ามันต้องทำยังไง นะ
เดี๋ยวใส่ให้ นี่ไง อย่าจ้ะ
จะเอาเป็นที่นอนไหม
ที่นอนก็สวยมาก
พี่จะทำเป็นที่นอนได้นะ
ทำที่สวย
จะทำเป็นที่นอนเหรอ
ง่าย
ทำเป็นที่นอนเหรอแป๊บนึง ทำเป็นที่นอนนะ
ลาลาลา
เสร็จแล้วนอนเลย นอน หมอนตรงนี้ ตรงนี้หมอน เสร็จแล้ว เห็นไหม
โอ้ยผู้ว่านอนเนี่ยจะโจกัน